หลายๆคนที่วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยนะไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหมคุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยผมอาจจะมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ เราไม่ควรที่จะสูญเสียเอกราช ทางอธิปไตยแต่วันนี้อยากจะบอกว่าหลายๆคนยอมที่จะสูญเสียเอกราชทางความคิด ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติเพื่ออะไร ข้อไม่ดีของประเทศไทยนะมันอาจจะมีมากมายนะมันโอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับโอ้มีท่อบนถนนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้แล้ววันนี้ถ้าถามดูง่ายๆสถานการณ์โควิดอ่ะถ้าคุณอยากจะสบายเนี่ยคุณลองไปอยู่ประเทศที่คุณอยากอยู่สิครับ ที่คุณคิดว่ามันเป็นไอดอลของคุณอ่ะทุกประเทศเลยฮะผมท้าเลยนะผมไปมาหมดแล้วครับไปมาหมดแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่ที่สุด ดีที่สุดเท่ากับประเทศไทย ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า New Normal เนี่ยเท่ากับ New Moral โลกวิถีใหม่คือการตื่นรู้ฮะ ตื่นรู้ความจริงฮะ สวัสดีครับผมดนัย จันทร์เจ้าฉายครับวันนี้ดีใจที่ได้มาพบกับทุกท่านครับ ทุกวันนี้ผมก็สวมหมวกอยู่หลายใบนะครับใบแรกเลยก็เป็นประธานมูลนิธิทำดีครับก็ทำกิจกรรมมากมายแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งที่ตอนนี้เน้นมากๆก็คือการตามรอยพระราชานะครับไปทั่วประเทศไทยเลยครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีบริษัทประชาสัมพันธ์ครับชื่อ DC Consultants นะครับมีสำนักพิมพ์ DMG มีทำดีทัวร์นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นกรรมการบริหารของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนแล้วก็มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดครับ ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากเลยนะครับยังไม่มีความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับภาพจำของเราก็จะเป็นเรื่องของที่ต้องใส่เสื้อหม้อห้อมทำตัวจนๆนะครับไปปลูกผักไปเลี้ยงปลาไปทำนา อะไรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมันเป็นแค่ภาพส่วนหนึ่งนะฮะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงยิ่งใหญ่มากนะฮะพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้พวกเราเนี่ยเป็นเรื่องของแนวคิดคือ mindset ว่าเราจะมีวิธีคิดที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขอย่างไร มีประโยชน์ให้กับตนเองประโยชน์ให้กับผู้อื่นอย่างไร ความเข้าใจผิดส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือเข้าใจว่าเป็นเรื่องของชาวไร่ชาวนา เป็นเรื่องของเกษตรกร เป็นเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่เท่านั้นนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของวาทกรรม เป็นเรื่องของการ แบ่งชนชั้นนะฮะไม่ให้แบบลืมตาอ้าปากได้ ซึ่งทั้งหมดคือความเข้าใจผิดหมดเลยครับผิดหมดเลยนะครับแล้วก็คนที่มีความเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับให้โอกาสตัวเองใหม่ นะเรียนรู้ใหม่และเราจะเห็นของจริงได้อย่างไร โจทย์ข้อแรกครับเปิดใจตัวเองก่อน เปิดใจตัวเองก่อนนะครับว่าทำอย่างไรที่เราจะเอาไอ้ข้อมูลที่มันอยู่ในสมองเนี่ย นะฮะซึ่งมันเป็น second hand knowledge เนี่ยนะฮะมันเป็นความจำนะฮะมือสองของชาวบ้านเนี่ยของตะวันตกเอาออกไปก่อน ออกมาเห็นของจริงหน่อยออกมาสำรวจหน่อยและผมเนี่ยรับประกันเลยครับใครอยากจะมานะผมติดต่อเข้ามาเลยนะฮะที่มูลนิธิครับเรามีจัดโครงการตามรอยพระราชาทุกๆเดือนนะฮะเรามีประจักษ์พยานเป็นบุคคลนะฮะที่ได้รับประโยชน์กับชีวิตเปลี่ยนจากที่บ้านล้มละลายไม่มีที่ดินทำกินนะครับไม่รู้จะทำงานอะไร นะครับสมมติว่าเป็นชาวไร่ชาวนาที่ดินเนี่ยก็คือว่าต้องทิ้งอ่ะที่ตัวเองกันยังต้องทิ้งเลยคือไม่มีค่าเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อได้รับแนวทางจากพระเจ้าอยู่หัวแล้วครับ มันพลิกกลับหมดเริ่มเป็น turning point ของชีวิตหมดนะฮะยังไม่ไกลจากที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเราออกไปบ้านสารดินอยู่แถวศาลายาใกล้ๆมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งสมัยก่อนเป็นคลองน้ำเน่าน้ำเสียน้ำแล้งน้ำท่วมมีปัญหาตลอดนะครับชาวบ้านแบบล้มละลายไม่มีที่ดินทำกินพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดิน 1,009 ไร่ เป็นที่ดินตั้งต้นการทำกินจากน้ำเน่าน้ำเสียน้ำแล้งน้ำท่วมเป็นน้ำใส เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับ1 ใน 10 ของ Line Travel นะครับเข้าไปเลยแล้วจะเห็นว่าชาวบ้านมีความสุขไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานของตัวเองอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับจะทำงานเมื่อไหร่ก็ได้แล้วที่สำคัญผมไปเยี่ยมหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้วพานักศึกษาไปเยี่ยม นักศึกษาไปถามว่าคุณป้าปลูกดอกบัวขายเนี่ยดอกละบาท2 บาท3 บาท4 บาทเนี่ยและไอ้ช่วงโควิดเนี่ยอยู่ได้ไหมป้าบอกอยู่ได้สบายเลยก็ในหลวงรับสั่งสอนว่าก็ให้ปลูกหลายๆอย่างก็เดินไปก็เด็ดกระพงกระเพราไก่เกยก็มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่อดตายแล้วเด็กเขาก็เด็กๆก็มองดูนะฮะคุณป้าก็บอกอ่ะแล้วคุณป้าเวลาจะไปซื้อรถยนต์เนี่ยแล้วมีหลักฐานการเงิน มี bank statement มีอะไรที่จะไปกู้เงินได้ไหมจะไปซื้อรถอ่ะป้าก็มองหน้าเด็กครับแล้วบอกว่าเอาแล้วทำไมป้าต้องกู้ล่ะหนู ก็เงิน3 ล้านอ่ะป้าก็มีเงินสดอ่ะก็ป้าก็ขายดอกบัวดอกละบาทเนี่ยก็ในหลวงบอกให้พอเพียงก็ทำบัญชีด้วยทำน้ำให้มันพอดีพอกิน นี่ครับนี่คือของจริงอ่ะและผมเรียนเลยครับว่าของจริงแบบนี้มีอยู่ทั่วประเทศไทย วันนี้เปิดใจก่อนเปิดใจแล้วไปหานะนี่คือบุคคลต้นเรื่อง พยานบุคคลที่สำคัญที่สุด ที่มีชีวิตจริงๆครับ ยังมีเรียกว่าประจักษ์พยานฮะผลงานที่ได้ทรงทำให้เห็นว่าแล้วเกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมอย่างไรแล้วที่ยิ่งใหญ่มากครับท้ายที่สุดเนี่ยจุดเริ่มต้นจากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ครับ จุดหมายปลายทางก็คือคำว่า SD ฮะ Sustainable Development การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะซึ่งผมอยากให้คนไทยของเราทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจครับว่าวันนี้โลกของเราทั้งโลกเนี่ยนะฮะเคลื่อนด้วยแรงผลักดันของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือองค์การสหประชาชาตินะครับ UN ได้ประกาศนะครับตั้งแต่ปี 2015 ในเรื่องของ UNSDG นะครับก็ย่อมาจาก UN ก็คือองค์การสหประชาชาติ SDG ก็คือ Sustainable Development Goal คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน 17 ข้อของสหประชาชาติมีระยะเวลา 15 ปี 2015 ไปจบที่ 2030 นะครับโดยได้แรงบันดาลใจอย่างยิ่งใหญ่จากสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงทำให้เห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ทั่วโลกประจักษ์เห็นกันหมดสว่างไสวไปทั้งโลกเลยจึงเอามาเป็นกรอบในการพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการวัดด้วยคือวันนี้ส่วนใหญ่เวลาที่เราจะวัดผลงานของประเทศเราจะไปมุ่งเน้นเฉพาะเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจคือ GDP แต่มันเป็นแค่ตัววัดตัวเดียวครับเศรษฐกิจอาจจะเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าประชาชนอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ไม่มีความสุขก็ได้ยากลำบากก็ได้สุขภาพไม่แข็งแรงก็ได้เราได้เห็นชัดในเรื่องของโควิด โควิดปรากฏว่าประเทศที่เคยมี GDP เติบโตมากมายวันนี้เป็นอย่างไร เราก็ได้เห็นชัดอยู่นะครับเพราะเนี่ยเรื่องของ UNSDG จึงเอา 17 ข้อทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือ no poverty ครับขจัดความยากจน ข้อที่ 2 zero hunger ขจัดความหิวโหย ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของสุขภาพที่ดีพลานามัยเรื่องแหล่งน้ำเรื่องของชีวิตบนดินชีวิตในน้ำเรื่องของคุณภาพอากาศต้นไม้ใบหญ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นมิติโดยรวมครับในยุคโควิดเนี่ยเราจะได้ยินคำหนึ่งบ่อยมากคือคำว่า new normal โลกวิถีใหม่ชีวิตวิถีใหม่นะฮะผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า new normal เนี่ยเท่ากับ new moral new normal เท่ากับ new moral โลกวิถีใหม่คือการตื่นรู้ฮะ ตื่นรู้ความจริงฮะ ว่าความจริงคืออะไรนะฮะความจริงคืออะไรและความคิดคืออะไรนะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะส่งเสียงดังๆให้กับพวกเราหลายๆคนก็คือว่า มันไม่มีความจำเป็นเลยที่คนไทยจะต้องไป ท่องจำเอาความคิด ของฝรั่งชาวบ้านซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับไม่ได้สำเร็จเลยเอาความจำของเขามาใส่ในหัวสมองของเราแล้วก็อยากจะไปเป็นเหมือนเขา ไปเป็นเพื่ออะไรวันนี้ของจริงซึ่งมันเป็น DNA ของคนไทย ที่มาจากพระเจ้าอยู่หัว 70 ปีมันเป็นวัคซีนที่แข็งแรงมากที่เรามีอยู่ครับแข็งแรงยังไงฮะก็ดูง่ายๆโควิด เรารับสถานการณ์ได้อย่างไรจากประเทศที่ติดอันดับ 2 ต่อจากจีนวันนี้เราแบบไต่อันดับลงนี่ถือว่าดีมากก็คือว่าตายน้อยติดเชื้อน้อยนะครับยอดเยี่ยมที่สุดจากพื้นฐานก็ใน 17 ข้อมีเรื่องของสาธารณสุข นะฮะซึ่งเราก็เป็นประเทศที่มีพื้นฐานการสาธารณสุขอย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่พระราชบิดาในรัชกาลที่ 9 สมเด็จย่าในรัชกาลที่ 9 ทรงวางรากฐานเราคือยิ่งใหญ่ของโลกหมดทุกเรื่องเลยนะวันนี้เนี่ยไม่มีความจำเป็นที่เราจะทิ้งความเป็นตัวของตัวเอง ทิ้งความภูมิใจของตัวเองอยากจะไปเป็นเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยฮะแล้วไปเอาตำราของคนอื่นเขามาเคี้ยวมากลืนไม่เป็นประโยชน์ วันนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวได้ทิ้งมรดกไม่ใช่สำหรับคนไทยแต่เป็นมรดกทางปัญญาของมวลมนุษยชาติ ให้กับมนุษย์ 7,000 ล้านคนในโลกใบนี้ว่าเราจะไปต่อกันได้อย่างไรนะฮะ อยากจะเชิญชวนครับ 4,800 โครงการ ทุกจังหวัดในประเทศไทยมีหมดเลย และผมกล้ารับประกันฮะว่าท่านใดไปมาแล้วนะครับ สัก 10 โครงการไปให้ถึงนะครับ สิ่งที่เรามีที่มันยิ่งใหญ่มากก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า SEP ฮะ Sufficiency Economy Philosophy นะครับ ซึ่งอีกไม่นานครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาแทนทุกๆตัวที่บริษัทองค์กรยักษ์ใหญ่ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศจะต้องทำครับ วันนี้องค์กรในตลาดหลักทรัพย์ยกตัวอย่างเขาต้องทำอะไรนะครับ เขาต้องทำเรื่องของ CG Corporate Governance การมีธรรมาภิบาล เขาต้องทำเรื่องของ SD Sustainable Development การพัฒนาอย่างยั่งยืน เขาต้องทำตัวล่าสุดนะครับ ESG Environment Social Governance นะฮะทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ การมีธรรมาภิบาล แต่โลกวันนี้เริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มตื่นรู้แล้วครับว่าทำตัวเดียวจบ ครบหมดคือ SEP ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสมบัติของคนไทยฮะ สมบัติที่เรามีอยู่ที่ทั่วโลกเขาตื่นแล้ว แล้วเขาพยายามจะเอาไปใช้แล้ว วันนี้มันยังไม่สายครับ มันก็เป็น จุดแค่เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเพิ่งเริ่มกันมาแค่ปี 2015 คือ 2558 เท่านั้นเองนะครับ เรายังมีเหลืออีกประมาณ 10 ปีเขาจะมีการวัดครับเขาเรียกว่าเป็น Social Progress Index นะฮะ เป็นดัชนีชี้วัด ความเจริญของสังคม ซึ่งไม่ใช่วัดแค่ตัวเศรษฐกิจหรือ GDP ฮะ สิ่งที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้ก็คือว่าพอเพียงคืออะไรครับ พอประมาณ พอประมาณไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับไม่ใช่ว่าต้องจนฮะรวยได้เท่ได้หรูได้แบรนด์เนมได้ สะดวกสบายได้สุขได้ แต่ขอให้อยู่ตรงกลางคือพอประมาณ มีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกัน ง่ายมากเลยครับ คือภาษาอังกฤษคือ moderation ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ไม่มากไม่น้อยนะครับ ไม่ลงทุนจนแบบโอเวอร์แล้วก็ล้มลงไปไม่ใช่ นี่คือ3สิ่งที่ท่านได้พระราชทานไว้ บนพื้นฐาน 2 เงื่อนไข หาความรู้ให้หลากหลาย มีความรู้หมดเลยนะครับ ในเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะรู้ลึกแล้วก็รู้กว้างนะครับ ไม่ใช่รู้ลึกแล้วโง่กว้างไม่ใช่แบบนั้น รู้ลึกแล้วก็รู้กว้างด้วย หาความรู้ครับบนพื้นฐานของคุณธรรม นี่คือหลักสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็น mindset เป็นวิถีชีวิตเป็นแนวคิดนะฮะไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมตอบได้เลยครับว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตเรามีความสุขแน่นอน เพราะว่านั่นคือเป้าหมายที่พระองค์พระราชทานไว้นะครับ เป้าหมายของพระองค์ก็คือว่าให้คนไทยมีประโยชน์สุข มีได้ประโยชน์และมีความสุขเรามีประโยชน์ตนเองและเรายังแบ่งปันประโยชน์ตนนี้ให้กับคนอื่นด้วยไม่ไปละโมบโลภมากไม่ไปเบียดเบียนนะครับไม่ไป ล่วงล้ำสิทธิเสรีภาพละเมิด ของคนอื่นไม่ อันนี้คือเป็นประเด็นที่สำคัญมากเรื่องของพอเนี่ยและพอไม่ใช่แค่เรื่องของการทำมาหากินนะครับพอแม้กระทั่งว่าการรับประทานอาหารซึ่งเป็น1ใน17ข้อของ UN ด้วย มีเรื่องของ reasonable consumption and production ก็มาจากพอเพียงโดยตรงนะฮะให้เราบริโภคแม้กระทั่งการรับประทานอาหารก็ให้มันรู้จักพอดีพอดีให้ไม่ให้มากไปมากไปก็อ้วนเป็นเบาหวานเป็นโรคมากมายอย่างนี้นะครับมีการผลิตที่มันพอดีพอดีเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นหลักคิดที่สำคัญมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับ ครับก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องยังไม่ลืมนะครับคือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะฮะ ทรงเป็นพระองค์เดียว บุคคลเดียว ในประวัติศาสตร์โลก ที่ได้รับการถวายพระเกียรติได้รับการถวายรางวัลนะจากองค์การระหว่างชาตินานาชาติซึ่งถ้าเกิดเขาไม่เห็นน่ะถึงสิ่งที่เป็นพระวิสัยทัศน์ นะครับวิถีชีวิตของพระองค์การดำรงพระองค์เนี่ยนะฮะรวมถึงสิ่งที่ได้พระราชทานมาให้กับคนไทยตลอด 70 ปีเนี่ยเขาจะไม่มีวันเลยฮะที่จะทูลเกล้าถวายรางวัลอย่างนั้นนะฮะซึ่งถ้าเราจำได้เนี่ยอย่างน้อย 13 รางวัล ซึ่งไม่มีใครจะได้อีกแล้วผมบอกได้เลยว่าผมฟันธงเลยครับว่าในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมีแค่พระองค์เดียวเมื่อปีพ.ศ. 2549 นะครับอดีตเลขาธิการสหประชาชาตินะนายโคฟี่อนันต์นะได้เดินทางมาพร้อมคณะ มาในประเทศไทยครับเพื่อที่จะมาขอพระราชทานพระบรมราชโองการเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายรางวัล1ใน13รางวัลที่เราจำได้เนี่ยซึ่งสำหรับผมรางวัลนั้นยิ่งใหญ่มากครับเป็นรางวัลที่ไม่เคยมีใคร ในโลกนี้ได้มาก่อน รางวัลนั้นก็คือรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ นะฮะจากสิ่งที่พระองค์ได้พัฒนาเนี่ย 4,000 กว่าโครงการเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับโดยมีพื้นฐานต้นทางคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่สิ่งที่สำคัญที่ทั่วโลกได้มองเห็นก็คือเป้าหมายสุดท้ายที่พระเจ้าอยู่หัวต้องการพัฒนาคือการพัฒนาคนไทย การพัฒนามนุษย์ครับอันนี้เขาทำมาเขาเริ่มเข้ามาในเมืองไทยมาเก็บข้อมูลนะฮะตั้งแต่ปีก่อนปี 2549 จนกระทั่งปี 2549 เนี่ยโคฟี่อนันต์ได้เข้ามาทูลเกล้าถวายรางวัลนั้นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับปี 2558 ก็จึงได้มีการประกาศ UNSDG ครับเป้าหมายการพัฒนา 17 ข้อเพื่อความยั่งยืนของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือทางรอดของโลกนี่คือทางออกของโลกใบนี้ซึ่งมาจากในหลวงของเราครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันมีหลายส่วนครับมันมีเรื่องของการทำงานมันมีเรื่องของงานอดิเรกมีเรื่องของการออกกำลังกายมีเรื่องของการปฏิบัติธรรมการออกไปทำกิจกรรมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกอย่างเนี่ยเราวางจังหวะชีวิตของเราเหมือนกับออกแบบวงล้อชีวิตเราอะครับให้มันสมดุลแล้วก็มีความลงตัวอันนี้ก็คือเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะเรียนว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นบทพิสูจน์เลยนะครับในขณะที่โลกผ่านวิกฤตที่ไม่เคยเจอมาก่อน คล้ายๆว่ามันเป็นบททดสอบที่นักเรียน200คนเจอเหมือนกันเป็นบททดสอบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนั่นก็คือโควิด -19 นะฮะ คำถามคือทั่วโลกก็ตะลึงฮะประเทศไทยรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยได้ดีขนาดนี้ได้อย่างไร ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะ มันก็มาจากตรงที่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะฮะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามฮะ เราได้ยินได้ฟังเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมา ตั้งแต่เราเกิดนะฮะท่านพระอาจารย์แนวคิดนี้ตั้งแต่ปี 2517 นะแล้วก็ทรงพูดรับสั่งซ้ำนะฮะ 2541 เพราะคนก็ยังไม่เข้าใจแต่หลายสิบปีเนี่ยเราได้ยินซ้ำๆแต่เข้าใจผิดบ้างเข้าใจถูกบ้างนะฮะแต่มันอยู่ ในสายเลือดอยู่ใน DNA เราอะเพราะฉะนั้นเมื่อวันใดวันหนึ่งครับโลกเกิดล็อกดาวน์ นะอย่างกรุงเทพล็อกดาวน์เลยผมไม่เกิดมาไม่เคยเห็นย่านราชประสงค์ไม่มีรถผ่าน <laughs> ในช่วงโควิดไม่มีรถเลยแล้วเราอยู่ยังไงครับช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาปรากฏเราอยู่ได้ครับเพราะเราเข้าใจว่าอยู่แบบพอประมาณได้ไหม นะครับมีเหตุมีผลได้ไหมมีภูมิคุ้มกันได้ไหมนะฮะในเมื่อเขาขอร้องว่าให้เราสวมหน้ากากกินร้อนช้อนกลางนะมี social distancing นะฮะปรากฏคนไทยให้ความร่วมมือดีมากมีวินัยดีมากเป็นต้นแบบของโลกนี่ก็คือจากวัคซีนเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราได้รับกันมาแล้วครับเป็นระยะเวลานานมากแล้วนี่ก็คือต้องบอกว่าเป็นเบื้องหลังและเคล็ดลับความสำเร็จที่สำคัญที่ทำให้เราได้ผ่านบททดสอบผ่านวิกฤตการณ์มาได้อย่างโควิดและผมอยากจะเรียนยืนยันแล้วครับว่าต่อไปนี้นะครับไม่ว่าโลกใบนี้จะมีบททดสอบอะไรลงมาอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 เรื่องโรคระบาดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเรื่อง digital disruption จนวันนี้ผมบอกว่าเราไม่ใช่ยุค digital disruption ละ มันเป็นยุคของ life disruption ครับคือมันเป็นการเขย่าชีวิตทั้งชีวิตเลยเกิดมาไม่เคยเจออะไรหลายๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไม่เคยเจออะไรก็ตามฮะแต่ด้วยพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงที่เรามีอยู่แล้วครับเราจะสามารถเดินผ่านทุกบททดสอบไปได้อย่างสวยงามครับ มาถึงยุคปัจจุบันครับเด็กๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับก่อนหน้าที่เราจะเผชิญปัญหาตรงนี้เรามีภัยวิกฤตที่หนักมากคือเรื่องของคอมมิวนิสต์มันเป็นการต่อสู้กันทางความคิด ของสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาคอมมิวนิสต์กับเสรีนิยมคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย ไทยเราก็เป็นไข่แดงอีกแล้ว นะไปหมดเลยรอบๆบ้านเราเนี่ยนะก็เป็นคอมมิวนิสต์เป็นอะไรแล้วเราก็คือเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายคือถ้าเราไม่สามารถรักษาฐานตรงนี้ไว้ได้ครับเราก็ไม่เป็นคอมมิวนิสต์จัดก็เป็นเสรีนิยมจัดพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเสด็จออกพระราชดำเนินทั่วประเทศเพื่อที่จะยันเอาไว้ สร้างความมั่นคงให้กับผืนแผ่นดินไว้เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นประเทศเดียวที่รอดพ้นจากการตกเป็นคอมมิวนิสต์แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดูดีๆฮะ เป็นทางระหว่างกลางฮะของแนวคิดสุดโต่งทั้งสองสาย คือเราไม่ซ้ายจัดแล้วเราก็ไม่ขวาจัดนะฮะเราขออยู่ตรงกลางนี่คือตัวเรานี่คือความเป็นเรา เราไม่ควรที่จะ ไม่ควรสูญเสียเอกราช ทางอธิปไตยแต่วันนี้อยากจะบอกว่าหลายๆคนยอมที่จะสูญเสียเอกราชทางความคิด ตกเป็นเมืองขึ้น ของต่างชาติเพื่ออะไร ถามว่าอยากจะไปเป็นนู่นนี่นั่นตามประเทศอื่นเขาเพื่ออะไรฮะแล้ววันนี้ถ้าถามดูง่ายๆสถานการณ์โควิดอ่ะถ้าคุณอยากจะสบายเนี่ยคุณลองอยู่ไปอยู่ประเทศที่คุณอยากอยู่สิครับ ที่คุณคิดว่ามันเป็นไอดอลของคุณน่ะทุกประเทศเลยฮะ ผมท้าเลยนะผมไปมาหมดแล้วครับไปมาหมดแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่ที่สุดดีที่สุดเท่ากับประเทศไทยครับ หลายๆคนที่วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยเนี่ยไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหมคุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยผมอุปมาง่ายๆครับข้อไม่ดีของประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะมีมากมายนะเปรียบเสมือนกับดวงดาว มันระยิบระยับเต็มท้องฟ้ามันโอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับโอ้มีท่อบนถนนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะมีเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ครับ ทันทีที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงดาวหายหมดเลยครับ นี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทย และเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยดีที่สุดในสิ่งที่เราเป็น ประเทศเราดีที่สุดเรามีความหลากหลายทางความคิดเรามีความหลอมรวมกันนะฮะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงวางรากฐานเอาไว้นะครับก็คือว่าเราต้องดูมิติแบบเป็นภาพรวมคือให้มีความสมดุลของสังคมเศรษฐกิจนะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ครับคือรวมเป็นภาพรวมคือไม่ใช่เอาตัวใดตัวหนึ่งมาชี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขการโตทางเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบสุดโต่งอย่างเดียวไม่ใช่ฮะเดินในทางของเราเนี่ย ทางเดินของเรามีเราเดินด้วยความภาคภูมิใจดีกว่า ผมอยากจะบอกเลยนะครับในฐานะผมเนี่ยไปอยู่ที่อเมริกานะครับตั้งแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วนี่โชคดีนะฮะเราก็อาจจะมีความรู้สึกโอ้สมัยนู้นบ้านเมืองเราแบบไม่เห็นเจริญเลยรถเมล์เราก็แบบเปิดหน้าต่างแล้วก็ควันก็เต็มจมูกสมัย30 ปีที่แล้วอยากจะไปแบบเท่อยู่ประเทศอเมริกาแต่เชื่อไหมครับ เวลาเราไปอยู่ห่างบ้านไกลเมืองแล้วเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าไม่มีที่ไหนที่มันเป็นที่สำหรับเราที่น่าอยู่ที่สุดสำหรับเราแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่มันเป็นพลังชีวิตสำหรับคนไทยครับที่เราอาจจะมองข้ามไป พลังชีวิตของคนไทยนั่นก็คือวัดและวังครับ เพราะว่าวัฒนธรรมของเราทั้งหมดเนี่ยถ้าเราอย่างผมเดินทางออกต่างประเทศนะฮะเดินทางไปฮ่องกงคนฮ่องกงก็ส่งภาษาจีนฮ่องกงจีนกวางตุ้งใส่เลยหน้าตาก็เป็นฮ่องกงนะไปญี่ปุ่นก็เป็นอาโนไปเลยนะฮะไปออสเตรเลียครับคนเวียดนามวิ่งเข้ามาทักนึกว่าเป็นเวียดนามคือหน้าตาเราเนี่ยมันไม่ได้บอกยี่ห้อไม่ได้สื่อถึง branding บอกถึงอัตลักษณ์นะฮะแต่เวลาที่เราพูดที่เราแสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ย branding ของเราชัดเจนมากว่าเราเป็นใครแล้วก็เป็นคนที่มาจากไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วัฒนธรรมไทยของเราซึ่งทั่วโลกยกย่องเนี่ยนะหลอมรวมมาจากสองสถาบันนะ นั่นก็คือวัดแล้วก็วัง วัดก็คือ พระพุทธศาสนาวังก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นวัดและวังคือพลังชีวิตของคนไทยครับ บางท่านที่อาจจะมีข้อสงสัย นะฮะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ของจริงหรือเปล่า เป็นวาทกรรมไหมเป็นพรอพากันด้าหรือเปล่านะครับ ก็เราลองทำใจให้นิ่งๆครับเราลองทำใจให้นิ่งๆนะครับ หนึ่งในเป้าหมาย17ข้อของ UN เนี่ย เป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันของคนในสังคมการให้โอกาสคนทุกคนในสังคม อยากให้เราลองสงบจิตสงบใจ แล้วเราลองมองย้อนกลับไปครับว่า มีใครครับบนผืนแผ่นดินนี้ ที่จะสามารถสละ ความสุขของตัวเอง เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ได้เท่ากับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ไม่เคยพูดเลยไม่เคยรับสั่งเลยแล้วที่สำคัญมากๆตลอดที่ผมโตมาเนี่ยนะฮะ ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะรับสั่งว่าให้คนไทยไปรักพระองค์นะฮะ แต่ทุกครั้งที่จะรับสั่งก็คือจะรับสั่งว่าให้คนไทยเรารักกันนะครับให้เราเนี่ยรู้รักสามัคคีอันนี้ก็คือส่วนสำคัญของศาสตร์พระราชานะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะไปต่อได้นะคนไทยเราเก่งมาก คนไทยเราเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่มีความดีมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างสรรค์กันขึ้นมาให้มากกว่านี้ฮะคือเราต้องรักกันเอง ต้องมีความเป็นทีมของเราเองฮะอย่าตีกันฮะอย่าทะเลาะกันฮะไม่เป็นไรอาจจะเห็นต่างกันบ้างไม่เป็นไร แต่ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะฮะอย่าตีตราคน อย่าตีตราคนว่าเราเป็นคนฝั่งนั้น และเราก็เป็นคนฝั่งนี้นะครับ เราจะนั่นจะนี่หรือเราจะแบ่งเป็นเจนทั้งหลายไม่เป็นไรฮะเราทั้งหมดเนี่ยเรามีลมหายใจ เดียวกันฮะเราใช้ลมหายใจเดียวกันบนผืนแผ่นดินเหมือนกัน นะครับเราใช้ทรัพยากรเดียวกันฮะเราคิดต่างมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยสองคนก็สองความคิดและ10คน10ความคิดเป็นเรื่องธรรมดา และนี่ก็คือที่มาที่แท้จริงของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฮะท่านบอกว่าให้เราเนี่ยยอมรับแม้กระทั่งความเห็นต่าง ทุกๆ โครงการในพระราชดำริครับจะไม่เริ่มดำเนินโครงการฮะถ้าทุกคนยังไม่เห็นพ้องต้องกันแบบ 100% คือพระองค์ทรงรับฟังเสียงนะครับไม่ใช่แค่ฟังเสียงส่วนใหญ่นะฮะเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วย ถ้าเสียงส่วนน้อยยังไม่เห็นด้วย ยังไม่ทรงทำโครงการ เสียงส่วนใหญ่เห็นด้วย ต้องรอให้เสียงส่วนน้อยเห็นด้วย และสิ่งที่สำคัญนะครับ แม้กระทั่งเสียงที่ไม่ได้ยิน คนที่ไม่มีตัวตนเลยไม่มีสิทธิ์มีเสียงเลย ท่านก็ทรงเห็นทรงสังเกตในเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้น นี่แหละครับคือแก่นแท้ทั้งหมดของสิ่งที่ท่านสอนเราว่าให้เราเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาครับ เข้าใจความจริง เข้าถึงหัวใจของตัวเรา เข้าถึงหัวใจของคนรอบข้างเรา และเราจะสามารถพัฒนาปัญญาของเราได้ วันนี้ฮะการที่เราจะเข้าถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย วาง ทิฏฐิมานะก่อน วางความเชื่อบางสิ่งบางอย่างลงไปก่อนครับ อยู่กับความจริงให้ได้ก่อน เพราะว่ากระดุมเม็ดแรกที่เราต้องติดคือเรื่องของสัมมาทิฏฐิ ความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้อง กระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูก เราจะติดเม็ดอื่นถูกไปด้วยครับ